มวยจบผมไม่จบสรุปหลังเกมการชกโดยใหญ่ลำนารายณ์ ในคลิปนี้ครับเราจะมาสรุปหลังเกมการชกในศึก ONE ลุมพินีครั้งที่ 85 เมื่อค่ำคืนวันศุกร์ที่ 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ผู้นำในรายการครับกับเกมความมันระดับพรีเมียมเมื่อจอมทำลายล้างครับยอดเหล็กเพชรอ้ออัจฉริยะโคจรมาเจอกับพึ่งหลวงบ้านแลมบ้าดาวรุ่งกำปั้นโหด เกมการชกครับดุเดือดตั้งแต่ยกแรกครับเมื่อนักชกรุ่นน้องพึ่งหลวงกดหมัดขวาได้นับ8แม้ว่าจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นรองครับทว่ายอดเหล็กเพชรก็พยายามตั้งสติเดินหน้าบุกอย่างเป็นระบบเตะขาต่อยลำตัวในขณะที่พึ่งหลวงครับก็ไม่ยอมง่ายๆเอาคืนด้วยความหนักแรงชนิดที่เรียกว่าไม่แพ้กันเลยทีเดียวก่อนที่เกมการชกครับจะจบลงท่ามกลางความตะลึงของแฟนๆทั้งสนามเมื่อยอดเหล็กเพชรครับได้จังหวะทิ้งหมัดซ้ายส่งร่างของนักชกรุ่นน้องหล่นนับ8แม้ว่าจะลุกขึ้นมาได้ครับก็ยังไม่วายโดนหมัดซ้ายหมัดเดิมครับกดซ้ำเข้าที่เดิมคราวนี้พึ่งหลวงครับต้องตะกายเชือกไม่อยู่ในสภาพพร้อมชกโดนจับแพ้ไปในยกที่3นี่เองด้วยเวลา52 วินาทีจบชนิดที่เรียกว่าโคตรมันชัยชนะของยอดเหล็กเพชรครับถูกแฟนๆในโลกโซเชียลยกย่องถึงความพยายามที่ไม่ลดละแม้ว่าจะเป็นฝ่ายโดนนับก่อนในขณะที่แฟนๆมวยจำนวนหนึ่งครับบ่นเสียดายที่พึ่งหลวงครับรีบลุกในนับแรกไม่ยอมพักให้คืนสติซะก่อนเป็นเหตุให้ต้องเป็นฝ่ายแพ้น็อกในที่สุดหลังเกมการชกครับยอดเหล็กเพชรเล่าว่านี่เป็นการชกในพิกัด 135 ปอนด์เป็นครั้งแรกในรอบ 5 ปี นับเป็นการทำน้ำหนักที่ยากเย็นแสนเข็ญพอสมควรครับแต่ก็ต้องทำเพราะการขึ้นไปชกในน้ำหนักที่มากกว่านี้มีแต่จะเสียเปรียบในเรื่องของรูปร่างและคิดว่าคงจะปักหลักชกในน้ำหนักนี้อย่างแน่นอน คู่ต่อมาครับเป็นคู่รองครับอาคีฟเดอะคิงกูลูซาดาจากอาเซอร์ไบจันโชว์สเต็ปเท้าสเต็ปการออกอาวุธขั้นเทพไล่ถล่มทางด้านของสมิงดำ NF ลูกสวนแบบไม่ปานีสุดท้ายครับจัดหนักนักชกไทยจัดไป3นับเอาชนะน็อกในยกแรกนี่เองครับด้วยเวลา2นาที41วินาทีหลังชกครับแฟนๆในโลกโซเชียลต่างยอมรับในความเก่งกาจของนักชกชาวอาเซอร์ไบจันคนนี้ครับที่มีสเต็ปเท้าสเต็ปการออกอาวุธที่ว่องไวรวดเร็วแม่นยำใช้นาทีทองได้อย่างคุ้มค่าเอามากๆอาคีฟครับน่าจะเป็นหนึ่งในของดีของพิกัดรุ่น 135 ปอนด์อย่างแน่นอนคู่ต่อมาครับบาซิลเอ็มเอกชาติครับนักชกหนุ่มรูปหล่อวัย 19 ปีครับที่โชว์ฟอร์มออกอาวุธโดยเฉพาะแข้งครับดักเตะทางด้านของตุยลินทัศน์จากพม่าที่พยายามจะเดินเบียดนักชกไทยแต่ความเร็วยังไม่มากพอครับเลยกลายเป็นเป้าให้บาซิลครับเตะชนิดที่เรียกว่ามันแข้งครบ3ยกครับนักชกชาวไทยแต่ชื่อต่างชาติเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนไปแบบขาดลอยชนิดที่เรียกว่ายกสุดท้ายได้นับแถมมาอีกหนึ่งนับ หลังเกมการชกครับทางบราซิลก็ได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าไฟนี้ตนไม่ค่อยพอใจในฟอร์มการชกมากเท่าไหร่นักและก็ยอมรับในความทนถึกของนักสู้จากเมียนมาตนเองครับเตะจนแข้งแดงไปหมดแล้วนะครับแต่ตุยลินทัศน์ก็พยายามเดินเข้าหาตลอดเรียกได้เลยครับว่านักสู้พม่ารายนี้หัวจิตหัวใจความทนทรหดเกินร้อยจริงๆ โตโยต้าอีเกิล muaythai ครับแลกเดือดกับเดชอนันต์วอเวียงสะแบบตายเป็นตายเจ๊งเป็นเจ๊งสุดท้ายครับโตโยต้าต่อยหมัดตัดลำตัวส่งร่างของเดชอนันต์ที่น่วมไปทั้งตัวครับเป็นฝ่ายแพ้น็อกในยกที่3นี่เองด้วยเวลา1นาที37วินาที ความมันของมวยคู่นี้ครับถูกการันตีโดยบอสชาตรีสิทธิยอดธงครับที่ควักอัดครับแจกโบนัสให้ทั้งคู่คนละ 350,000 บาทหลังเกมการชกของมวยคู่นี้ครับถูกแฟนๆยกย่องให้เป็นคู่สุดมันประจำค่ำคืนนี้เช่นเดียวกับความทนทรหดของเดชอนันต์ครับที่แม้ว่าจะโดนหมัดไปเต็มๆนับ10หมัดแต่ก็สู้จนได้ใจแฟนๆมวยไปแบบเต็มๆคู่เอกภาคอินเตอร์ครับจอร์จจาวิทถล่มทางด้านของลุงลาวีศิษย์สองพี่น้องพ่ายน็อกในยกที่3ด้วยเวลา1นาที15วินาทีหลังเกมการชกครับทางทีมงานของลุงลาวีแจ้งมาว่าลุงลาวีครับมีอาการบาดเจ็บหัวเข่าตั้งแต่ยกแรกก็เป็นจังหวะที่ลุงลาวีครับออกแข้งครับก่อนจะชักอาวุธกลับมาปรากฏว่าเกิดอาการเคล็ดครับแต่ก็พยายามที่จะฝืนสู้สุดท้ายครับเจออาวุธสะสมของจอร์จจาวิทไปทนไม่ไหวและก็เป็นฝ่ายแพ้น็อกในที่สุด หลังเกมการชกครับจอร์จจาวิทรับโบนัสไป 350,000 บาทก่อนที่ทางวันครับจะเรียกจอร์จจาวิทมาอีกครั้งครับเพื่อมารับสัญญาเข้าไปชกในรายการหลักในภายหลังเรียกว่าค่ำคืนนี้ครับรับ2เด้งเลยทีเดียวสำหรับนักชกจากผู้ดีรายนี้ คู่ต่อมาครับเพชรหัวหินจิตเมืองนนท์ยกที่2ครับถล่มเข่าเอาชนะคะแนนเพชรสีหมอกพีเคแสนชัย muaythai ยิมไปแบบขาดลอยเล็กก้า BS muaythai ครับกดหมัดเด็ดน็อกทางด้านของเสือขาวสอนนฤมลในยกที่2ด้วยเวลา1นาที47วินาที ฮาคุมะโอตะจากญี่ปุ่นครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนเหวยซื่อคิมจากประเทศจีน จูเนียร์ฟาเทคครับชนะคะแนนฟอเรนเซียเกโกจากอาร์เจนตินาท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าสาวไทยครับรับหมัดเยอะไปหน่อยแต่ก็มีบางส่วนแย้งว่าวันนี้เธอเล็กกว่าที่สำคัญครับคู่ต่อสู้ของเธอลดน้ำหนักไม่ลงด้วยโทโมกิซาโตะสวนหมัดเอาชนะน็อกโอมาดิซี่จากอิตาลีในยกที่2ด้วยเวลา1นาที5วินาทีผลอีก2คู่ในรูปแบบ MMA ครับล็อบสันเดอะโอลิเวล่าจากบราซิลเป็นฝ่ายชนะคะแนนเจสันมิลาเปสจากฟิลิปปินส์ อีวานบอสดาซักจากรัสเซียครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนซูเลมานซูเลมานอสจากอาเซอร์ไบจัน และนี่ครับคือทั้งหมดในค่ำคืนนี้ครับคืนวันศุกร์ที่ 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมาในศึก ONE ลุมพินีครั้งที่ 85 ค่ำคืนนี้ครับมีคู่ไหนครับเป็นคู่ดูเดือดถูกใจแฟนๆมวยกันบ้างแฟนๆมวยครับแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาหน่อยนะครับและถ้าชอบในทุกคอนเทนต์ของเราครับมวยเด็ด789ฝากกดติดตามเราได้ในทุกแพลตฟอร์มขอบคุณครับ